รวมๆนะคะของทางทักษิณว่ามีอะไรกันบ้าง เขาบอกว่า 4 โรคนะคะ อาการป่วยของทักษิณ 1. กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ ต้องรับประทานยาอยู่ตลอดเลย 2. ปอดอักเสบเรื้อรังมาจากการติดเชื้อนะคะ แล้วก็มีความผิดปกติของออกซิเจนนะคะ 3. ความดันโลหิตสูง ซึ่งมีความดันผิดปกติ ต้องรับประทานยาตลอดเลย 4. กระดูกสันหลังเสื่อมนะ กดทับเส้นประสาทปวดเรื้อรัง ทรงตัวผิดปกตินะคะ แล้วบอกว่าถูกควบคุมตัวในแดน 7 แล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่า เมื่อสักครู่นี้เรารายงานไปแล้วนะว่าเมื่อประมาณตี 3มีการหามส่งโรงพยาบาลตำรวจเนาะออกมาแล้ว เขาบอกอาหารมื้อแรกนะในเรือนจำก็คือข้าวต้มกับผักสามารถใช้เงินในซื้อคุก ใช้เงินในคุกนะคะ ได้ในการซื้อของวันละ 500 ถึง 600 บาทนะ ก็อันนี้คือต่อมานะคะ ก็มาดูข่าวมาดูความรู้สึกกันสักนิดหนึ่งขำอ่ะทักษิณกินข้าวต้มกับผัก เป็นไปได้ไหม ตลกดี เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึก อันนี้นะคะ มาดูความรู้สึกของทักษิณนะคะ โดยทักษิณเนี่ยเปิดใจกับสื่อ BBC ไทยก่อนที่จะขึ้นเครื่องบินนะกลับมาที่ประเทศไทยเนี่ยแหละ บอกว่าตื่นเต้นนิดหน่อย ให้อภัยทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็บอกว่าส่วนในเรื่องของการปรากฏภาพเนวินที่สนามบินดอนเมือง มีการตรวจความเรียบร้อย บอกว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยให้อภัยทุกคนแล้ว แล้วก็มีการบอกปัดไปนะคะ ในเรื่องของการคุยกรมราชทัณฑ์ว่าจะควบคุมไปไหนบ้างนะนี้เป็นข่าวเมื่อช่วงเช้าเนาะก็เห็นไหมคะว่าเราเคยพูดไปแล้วว่ามันผิดปกติอย่างมากเลย ที่ผ่านมาเนี่ยคือทุกภาคส่วนเกลียดทักษิณมากนะคะ เกลียดทักษิณสุดๆแบบเข้าไส้เลยอะแต่ในการเดินทางกลับมาครั้งนี้นะคะ ปรากฏว่าทุกภาคส่วนเช่นกัน หันมารักทักษิณอย่างผิดปกติเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยทุกคนแบบว่าเหมือนกลืนทุกอย่างเข้าไปในคอนะสลายทุกอย่างแล้วก็เหมือนมาเชียร์มารักทักษิณนะมันก็ดูประหลาดประหลาดนะคะ ก็อย่างที่บอกแล้วแต่ทุกคนจะลองพิจารณาดู เพราะว่าอย่างที่พูดเลยว่าทางสลิ่มเนี่ยตอนนี้เขากำลังหัวเราะกันอยู่ เขาบอกว่าทักษิณนี่ช่างไม่รู้อะไรเลยนะคะ ก็บอกว่าเขาเข้ามาติดเหยื่อนะ เข้ามาเดี๋ยวคอยดูว่าจะมี big surprise นะคะ ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจมันคืออะไร เพราะว่าเขาบอกว่ามันแปลกมากนะคะ ว่าตอนนี้ทำไมแบบเหมือนทุกภาคส่วนเนี่ยไปเฉลี่ยกันนะ แล้วก็มาดูอันนี้นิดนึงเขาบอกว่า ทักษิณนะคะก็บอกว่าได้ ให้อภัยหมดแล้วจริงๆสำหรับใครที่เคยหักหลังเขาไปทั้งหมด คือมึงจะไม่ ยกโทษให้เขาไม่ได้หรอกเพราะว่าตอนนี้มึงก็หักหลังคนอื่นเขาเหมือนกันไงอันนี้เราก็ต้องพูดจริงๆเพราะเราเคยพูดไปแล้วใช่ไหมคะว่าใครที่เคยด่าแรมโบ้อีสาน ทุกวันนี้เขาไปรวมพรรคเดียวกันแล้วอะ แล้วจะต้องด่าใครได้อีกอะในเมื่อตอนนี้ทักษิณก็ต้องดูก่อนว่าตัวเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปด่าคนอื่นด้วยเหมือนกัน ก็เลยเป็นที่มาของการที่หันไปร่วมหัวจมท้ายกันแล้วนะคะทักษิณก็เลยบอกยกโทษไปให้หมดแล้ว แล้วก็การเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยก็มาประมาณ 3-4 คน แล้วก็บอกว่าส่วนการ ยกโทษให้กับ ทุกๆคนที่เคยหักหลังเขาเนี่ยทักษิณก็บอกจริงๆว่าเขาเนี่ยให้อภัยหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บอกว่าเมื่อเดินทางกลับมาถึงเมืองไทยแล้วจะมี ความคืบหน้าอะไรไหม มีรู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยจะได้รับโทษกี่ปีจะได้รับการอภัยโทษอะไรไหมอะไรพวกนี้ก็คือตัดหมดเลยนะก็คือตัดหมดเลยไม่ได้มีการตอบอะไรเลย นะก็คือบอกว่าให้เป็นไปตามกระบวนการยังไม่ได้ทราบอะไรเลย ก็นี่คือสิ่งที่เป็นความรู้สึกของทาง ทักษิณ นะคะว่า มั่นใจเอาง่ายๆว่าทักษิณเนี่ยมั่นใจนะ มั่นใจว่าตัวเองนั้นเนี่ยจะไม่ได้ถูกหักหลัง นะคะแล้วก็ ยืนยันว่าตัวเองนั้นทำไปตามกระบวนการเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย นะแล้วก็ สักครู่นะคะ เดี๋ยวมีดูข่าวก่อนเนาะว่า ทีนี้นะคะ เรามาดูความคิดเห็นของอาจารย์ปิ่นแก้วนิดหนึ่ง นะอาจารย์ปิ่นแก้วเนี่ยได้แสดงความคิดเห็น บอกว่าการคืนสู่บ้านเกิดของทักษิณชินวัตรหลังจากที่ห่างหายไปนานถึง 17 ปี ได้บอกกับสังคมไทยว่าเป็นการกลับบ้านที่เป็นไปได้สำหรับผู้ประสบภัยทางด้านการเมืองไม่ว่าจะนานกี่ปีก็ตาม ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยดิฉันก็อยากจะเรียกร้องให้กับคุณทักษิณช่วยแชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นวิทยาทานแก่ผู้ลี้ภัยคนอื่นๆหน่อยเถิดว่าคุณทักษิณเนี่ยทำอย่างไร ใช้กระบวนการเช่นไรใช้ต้นทุนอะไรไปบ้างกระบวนการเนี่ยมันถึงได้แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะเรียบ ลื่น ประดุจเหมือนเส้นไหมอ่ะคือพลิ้วไหวเหมือนเส้นไหมเลยนะเห็นไหมคะเราไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์แบบมีอคตินะแต่หลายๆคนก็คงจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้ามันไม่มีดีลเนี่ยมันไม่มีทางที่มันจะฉลุยขนาดนี้อย่างแน่นอน แล้วก็อาจารย์ปิ่นแก้วบอกนะคะว่าเนี่ยบรรดาผู้ที่เคยกล่าวหาคุณทักษิณว่าล้มเจ้าต่างพากันเงียบกริบเลย ฝ่ายเผด็จการที่ปากดีทุกครั้งเวลาที่ทักษิณนั้นเอ่ยขึ้นมาว่าจะกลับบ้านก็ดูเหมือนว่าจะไร้ซุ้มไร้เสียง ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะเคยเป็นศัตรูก็ต่างที่จะพร้อมใจกันบอกว่า พร้อมที่จะก้าวข้ามความขัดแย้งเลยทั้งสิ้น โอ้ my god นะคะ โอ้ my god <laughs> มันช่าง Amazing จริงๆ ช่วยกันออกมาเปิดอกเล่าหน่อยเถิดว่าทักษิณทำได้อย่างไร จะเป็นพระคุณต่อผู้ลี้ภัยท่านอื่นๆอย่างยิ่ง นะคะ ก็ทุกคนก็คงจะทราบอยู่แล้วเนาะว่า มีผู้ลี้ภัยจำนวนมากเลยนะที่ไม่มีโอกาสได้เดินทางกลับบ้านนะนี่เราต้องยอมรับเลยว่า ได้สูญเสียได้ตายไป ที่ต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าคุณเห็นไหมคะว่า แต่ทักษิณเนี่ยก็อาศัยจังหวะ ที่ตัวเองนั้นสามารถที่จะช่วงชิงหรือว่าทำดีลอะไรได้ก็เนี่ยก็กลับ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกหรอกนะคะที่จะทำให้หลายๆคนโดนด่าไม่ใช่หลายๆคนเนี่ยด่าไปที่ทักษิณด้วย ทีนี้นะคะจากการเดินทางกลับมาในครั้งนี้เนี่ยมันก็ได้สร้างผลกระทบให้หลายๆฝ่ายเลยรวมทั้งคนที่ ได้เสียชีวิตไปนะอย่างเช่นอาจารย์สุรชัยหรืออะไรพวกนี้หลายๆคนก็คงจะทราบนะว่า เฝ้ารอแล้วอาจารย์สุรชัยก็นับถืออาจารย์ไม่ใช่อาจารย์สุรชัยก็นับถือทักษิณมากนะ ชื่นชมทักษิณในเรื่องของโครงการ30 บาทอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมาจนถึงวันเนี้ย ให้หลังจากที่อาจารย์สุรชัยเสียชีวิตไปหลายปีดีดักเนาะ มันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าทักษิณเขา เอาตัวรอดจริงๆอ่ะเอาตัวรอดไปแล้วแล้วก็คือล้มกระดานหมดทุกอย่างเลย ไม่ได้สนใจอะไรเลยอย่างต้านะต้าวันเฉลิมเนี่ยเขาเป็นลูกน้องทักษิณนะ รับใช้ทักษิณมาโดยตลอดเลยจนกระทั่งทำให้พี่สาวของต้าเนี่ยเขาสงสัยว่า ทักษิณเนี่ยน่าจะมีส่วนรู้เห็นในการสั่งอุ้ม ต้าวันเฉลิมเปล่าแต่อันนี้มี่ไม่ได้บอกนะแต่หมายถึงว่าพี่สาวเขาพูด คุณสิตานันเนี่ยเขาเชื่อเลยว่าทักษิณมีส่วนรู้เห็นอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าทักษิณนั้นมีความสนิทกับนายทหารระดับใหญ่ๆเนาะที่พรรคพวกคุณเซนอะไรประเภทนี้แล้วมันก็มีรูปที่หลุดออกมาด้วยนะคะว่า มีพวกสายเนี่ยแหละไป รู้จักมักจีกับทาง คุณต้าวันเฉลิมรู้จักกันเลยแหละเพราะว่าเขาก็อยู่ในอิริยาบถที่สบายๆนั่งกินอะไรกันอยู่ก็คือเหมือนกับแบบรู้จักแบบเที่ยวกันรู้จักกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะอันนี้มีแค่เล่าให้ฟังนะว่าคุณสีตานันเนี่ยเขามั่นใจนะคะว่าการที่ต้าวันเฉลิมถูกอุ้มหายเนี่ยทักษิณต้องรู้ อ่ะเพราะว่าสนิทกันขนาดนั้นเนี่ยแต่ไม่ได้ช่วยเหลือหรือว่าอาจจะมีส่วนในคำสั่งด้วยซ้ำอะไรแบบนี้แต่ว่า มี่ก็เห็นนะว่าผู้ลี้ภัยหลายๆคนเขาก็บอกว่าคุณสิตานันเนี่ยน่าจะจับแพะชนแกะ นะเราอันนี้เราไม่แน่ใจจริงๆนะแต่ว่ามันมีข่าวแบบนี้ออกมานานแล้วนะ ที่คุณสิตานันเนี่ยเขาพยายามเดินสาย ให้สัมภาษณ์นะคะแต่ คนที่ออกมาแก้ต่างเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกติ่งแดงหรือว่า เป็นติ่งทักษิณเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกนะในการที่เขาจะมาแก้ต่าง ให้กับทาง ทักษิณแต่นี้เราก็เล่าสู่กันฟังอะเนาะเพราะว่ามันก็มีหลายฝ่ายได้พูดว่าจริงๆนะคือเขาเนี่ย ทำกิจกรรมให้พรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดตั้งแต่ก่อนที่จะอยู่ ก่อนที่จะเดินทางลี้ภัยมาแล้วนะก็คือเป็นหน่วย อะไรสักอย่างหนึ่งของพรรคเพื่อไทย แล้วก็ทำกิจกรรมมาโดยตลอดภายใต้พรรคการเมืองพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละ แล้วที่ลี้ภัยเนี่ยก็ยังติดต่อกับทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยแหละ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็น่าจะใต้ เขาเรียกอะไรอ่ะภายใต้การรู้เห็นหรือเปล่านะคะของทางทักษิณเนี่ย ก็ต้องมารอพิสูจน์กันต่อไปนะเพราะว่าตอนนี้น่าจะเป็นคุณสิตานันคนเดียวเลยที่แบบยึดมั่นตรงนี้ว่าน้องชายเขาเสียเนี่ยทักษิณรู้เห็นแต่ว่าทักษิณไม่ให้การช่วยเหลืออะไรเลย ทั้งที่เขาเป็นลูกจ้างของทักษิณโดยตรงนะ คือเอาง่ายๆว่าสนิทแบบรู้จักกันอะไรเงี้ยแต่ว่าทักษิณก็ไม่ได้ออกหน้าออกตาในการที่จะช่วยเหลือทำให้มีคนเขามองว่าทักษิณน่าจะอยู่ภายใต้เบื้องหลัง นะคะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจจริงๆนะก็เล่าให้ฟังแล้วก็ บางคนเขาก็ได้พูดนะบอกว่าเนี่ย ในการที่ทักษิณได้กลับมาเนี่ยแล้วคนเสื้อแดงที่ไปรับไปทำท่าดีใจเนี่ยมันคือยังไงกันวะ คือตกลงคุณไม่ได้รู้เลยใช่ไหมว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยคนเสื้อแดงเขาต่อสู้อะไรกันมานานขนาดไหน ถูกสลายการชุมนุมถูกสังหารหมู่อะไรประมาณนี้แล้วเนี่ยที่มีได้เล่าให้ฟังไม่ว่าจะเป็นอาจารย์สุรชัยต้าวันเฉลิมสายการสลองหรืออะไรที่เขาเนี่ยไม่มีโอกาสได้กลับมาบ้านแล้วหรือแม้กระทั่งอากงที่ไม่ได้มีโอกาสออกมาจากเรือนจำแต่คุณดูนะว่าทักษิณเนี่ยเข้าไปคืนเดียวออกมาเลยคุณก็ลองดูแล้วกันว่ามันคือดราม่าไหมอ่ะมันคือความดจรไหมอ่ะซึ่งอันนี้เราไม่ได้แบบว่ามีอคติกับเขานะแต่มันชัดอ่ะ คือถ้าเกิดว่าคุณสร้างเรื่องจริงคุณก็ต้องยอมรับนะเวลาที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์เนาะเพราะเวลาคุณอยู่ที่ดูไบเนี่ยคุณอยู่ปกติเลยคุณสะดวกสบายไม่เห็นคุณต้องเข้าโรงพยาบาลเลยแต่พออย่างเงี้ยก็คือแบบว่าเข้าโดยกระทันหันเลยจะเป็นจะตายอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้คนเขาวิพากษ์วิจารณ์ นะก็ลองดูกันละกันนะคะว่า คุณมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง บางคนก็มาโพสต์นะ บอกว่า 99 เจ็บอีกเพียบเลยแลกกับ1คุ้มของเขา ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสียและญาติพี่น้องของเขา คิดไม่ผิดเลยที่เปลี่ยนจากแดงมากาส้ม ได้เห็นอุดมการณ์ที่เปลี่ยนไปแล้วต่อไป การต่อสู้มันจะเป็นการต่อสู้ของประชาชนจริงๆ ทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะว่า คุณจำได้ใช่ไหมคะว่า เห็นไหมว่ามีคนเสื้อแดงจำนวนมากเลยพูดแนมน้องว่าเราต้องลืมเรื่องเก่า แล้วก็ก้าวไปข้างหน้า ทีนี้เนี่ย มันจะมีคนที่ชื่อเดี๋ยวก่อนนะมีขอหาข่าวก่อน พอดีนึกขึ้นได้นะเลยอยากจะนำมาเล่าให้ฟัง สักครู่นะคะขอหาข่าวก่อน มาดูวันนี้ คุณ ตระกูลอัคฮาดถ้ามีอ่านออกเสียงผิดขออภัยอัคฮาดหรือว่าอัคฮาดเนี่ยแหละ นะคะเป็นตระกูลของคุณกมลเกตอัคฮาดเป็นพยาบาลอาสา ที่ได้ถูกสังหารเหมือนกัน แล้วปัจจุบันนี้นะคะเขาก็ยังมี คนที่ อยู่ในแวดวงการเมืองที่เป็นเหมือนน้องชายของเขาอะนะ ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่เขานะคะชื่อคุณพเยา อัคฮาดอะไรคนนี้เขาก็จัดกิจกรรมทางด้านการเมืองตลอดเวลาเรียกร้องให้กับเนี่ยผู้ที่สูญเสียทีนี้เนี่ยจากการพูดของพวกนางแบกบางคนที่พยายามเนี่ยพูดว่าลืมมันไปซะ ผลหลังไอ้ความเจ็บปวดของคนเสื้อแดงอะไรพวกนี้คุณรู้ไหมคะว่า น้องชายของคุณกมลเกตเนี่ย เขาออกมาพูดเลยนะเขาบอกว่าไอ้อีตัวไหนที่พูดในทำนองที่ว่าให้ยกโทษหรือว่าเลิกพูดกันไปเสียเถอะมึงถามคนที่สูญเสียหรือยัง มึงถามกูก่อน ก็คือคล้ายๆว่าก่อนที่มึงจะพูดประโยคนี้มึงถามครอบครัวที่เขาสูญเสียก่อนก็คือเหมือนที่ครอบครัวอัคฮาดเนี่ยแหละที่คุณแม่พยาวได้สูญเสีย ลูกสาวนะคะหรือว่าคุณกมลเกตที่เป็นพยาบาล ก็เนี่ยมันคุณดูแล้วกันนะว่ามันเป็นความเจ็บช้ำน้ำใจ มันเป็นความ สูญเสียของครอบครัวที่เขาไม่มีโอกาสที่จะได้ต้อนรับลูกสาวหรือพี่สาวกลับคืนมา คือเราถามนิดนึงว่าเขาจะไม่โกรธแค้นได้อย่างไร แต่ว่าคนเสื้อแดงที่ไม่ได้สูญเสียจริงไงก็คืออาจจะเป็นพวกนางแบกอะไรทั่วไปพวกนี้ที่มีความคลั่งทักษิณก็เนี่ยถึงได้พูดไงว่าเอ้ยเรื่องเก่าผ่านไปได้แล้วจบ แล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันดีกว่าเนี่ยคนพวกนี้เขาเจ็บปวดนะ เหมือนอย่างที่เราพูดอย่างป้าน้อยที่เป็นภรรยาของอาจารย์สุรชัยอย่างเงี้ยเขาจะคิดยังไงถูกไหมคนที่สูญเสียไปแล้วแล้วเขาจะไปเรียกร้องความเป็นธรรมกับใครวะ ในเมื่อ คนที่มีอำนาจคนที่มีส่วนร่วมด้วยเนี่ยกลับมาบอกว่าลืมมันซะเถอะ นะนี่ก็คือวาทกรรมของทางพรรคเพื่อไทยทั้งหมดเลยที่เนี่ยที่มีส่วนร่วมช่วยกันบอกว่าเออลืมมันซะเถอะ เราต้องสลายความขัดแย้งทั้งหมดก้าวข้ามไปนะก็เนี่ยก้าวข้ามไปกี่ศพคุณก็ลองนับดูกันละกันนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะที่นำมาเล่าสู่กันฟัง หลังจากนั้นนะคะก็มีดราม่าอีกสักนิดนึงนะดราม่าของทางใครเอ่ยเดี๋ยวมิ้นดูก่อนเนาะเรามาดูข่าวกันต่อเดี๋ยวนะมิ้นนึกก่อน อันนี้นะคะเขาบอกว่า 22 สิงหา เลขที่ออกเนี่ยคือ 29 แล้วก็บอกว่ามีข่าวดี 3 ข่าวเกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้นัดหมาย ภาษาพระเนี่ยเขาเรียกว่าไตรรงคะนะคะสันนิบาตกล่าวก็คือได้นายกใหม่นะคะเศรษฐาแล้วก็โทนี่กลับไทย แล้วก็เทพเทือกเนี่ยไม่ติดคุกในคดีโรงพักผีหลอก เขาบอกว่าผมเนี่ยนั่งทำกราฟนะแบบมั่วๆรีบๆไม่รู้ว่าผิดหรือเปล่านะเพื่อหาตัวเลขมหัศจรรย์ไปแทง <laughs> อันนี้เขาก็แซวเล่นนะว่าไม่มีอะไรมากก็คือสรุปนะคะว่ามีข่าว 3D เอ้ยไม่ใช่ข่าว 3 ข่าวนะที่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยก็คือเนี่ยแหละทางโทนี่กลับบ้านนะในรอบ 17 ปี แล้วก็สุเทพเทือกสุบรรณนะคะได้รับการยกฟ้อง แล้วก็นายกใหม่เศรษฐา ซึ่งยังไม่ได้รับการแต่งตั้งนะอันนี้ก็คือดราม่านะคะที่เรานำมาเล่าสู่กันฟัง